ลูกค้าถ้าใครใส่ไซส์ใหญ่ๆ 3X เป็นลายมัน แท็บเอาตอนนี้มี4ตัวนะคะ มี 2XL 3ตัว แล้วก็ไซส์ L ตัวหนึ่ง ตัวนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนูไม่รู้จะเรียกพี่อะไรอ่ะ และชื่อสุ่มเสี่ยงมากในการเรียก หนูไม่ได้มาหลายวันเลย ลูกค้าหายไหมอะ ติดเรียน วันนี้6คนดูนะคะ งานหนูเหลือไม่เยอะแล้ว หนูจะเปลี่ยนหน้าผ้าแล้วนะทุกคน หนูจะโละ หนูอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้6คนดูอยากดูงานไหนสอบถามได้นะลูกค้า โลทุกตัวนะคะ ตัวข้างบนก็ลดนะวันนี้ ลายฟุตบอล ไม่มีเลยอ่ะพี่ชายลายฟุตบอล ไม่มีเลยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ไม่มีเลยลายฟุตบอล <laughs> เฮ้ยหนูมีงานหลักสิบด้วยนะ39 บาทถูกตัว ดู27ด้วยครับ ได้ครับเดี๋ยวหนูมาให้ดูนะ สวัสดีครับ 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 พี่สวัสดีครับ แต่ว่ามันก็เป็นลายมันนะพี่ชาย มันก็เป็นลายมันนะ พี่ชอบลายมันไหม มีไม่เยอะ แป๊บนึงนะ2 3มา มีตัวนี้ เหงาแหละหนูก็ เหงามาก ตัวนี้สกรีนจมนะคะ อก28 3XL ลายมันเนี่ยตัวนี้ลายสวยมาก ตัวนี้ลายสวยมาก ลูกค้าถามเยอะแต่ว่ามันไซส์ใหญ่ มันไซส์ใหญ่ อก28เลย 27.5 ไป28เลย นะคะ ตัวนี้ป้ายบินนะ สกรีนจม ผ้าดำ ไม่มีตำหนิค่ะ รูไม่เปื้อนนะคะ ตัวนี้อกได้27นะคะ 27.5 สีมันสวยกว่าในกล้องนะลูกค้า ของจริงสีเข้มกว่า ตัวนี้ไม่มีตำหนิค่ะ รูไม่เปื้อนนะคะ ลายมัน 22.5 นะคะ เมื่อกี้ ไซส์ L ไซส์ L ครับ ตัวนี้อก21นะคะ อก23แต่คิดว่ามันไม่น่านะ เนี่ยมันก็22 22.5 มันไม่ได้แบบไป23ขนาดนั้น เนี่ยพี่ชาย อันนี้วัดให้ดู ยาว 28.5 ค่ะตัวนี้ สภาพกริบเต็มร้อย อุดหนุนหนูหน่อยนะคะอุดหนุนหนูหน่อยนะคะ เปิดบิลแรกให้หนูหน่อยนะทุกคน ตัวนี้ยาว 28.5 นะคะ อก 22.5 ไม่มีตำหนิค่ะ รูไม่เปื้อนนะคะ ผ้าดำนะลูกค้า ที่เห็นเป็นสีอย่างนี้เพราะว่าแสงแดดมันส่องมานะ มันไม่ได้เป็นอะไรนะทุกคน ใหม่กริบเลย มาต่อ 39 ตัวนี้อก 21.5 นะคะ แบทแมน แบทแมน มันใส่ได้แต่แน่นไม่สบายตัวเคยแล้วมันน่าจะแบบว่ารัดๆหน่อยใช่ไหม เพราะว่ามันไม่ได้ไปตึงถึง23อ่ะพี่ชาย ดูการ์ตูนตัวอื่นไหม หนูพอมีอยู่นะการ์ตูน ตัวนี้39 บาท ไม่มีตำหนิค่ะ รูไม่เปื้อนนะคะ สกรีนไม่แตกร้าว ซิปแพคแน่นมาก ใครอยากมีซิปแพคซื้อตัวนี้ไปใส่นะ ทุกคน ตัวนี้ป้ายเจอร์ซี่นะคะ งานอาร์ต 39 บาท อกได้ 22 ไม่มีตำหนิค่ะ รูไม่เปื้อนเด้อ ป้ายเจอร์ซี่นะคะ ขอบคุณครับ อันนี้ฮัก มาเวล ตัวนี้อก 25 2X นะคะ ตัวนี้ก็ 39 สกรีนไม่แตกร้าวผ้าดำปีมันยับหน่อยเพราะว่ามันโดนทับนะลูกค้า มีมาเวลไซส์ S ไหมคะ มาเวลไซส์ S หนูไม่มีเลยอ่ะ มีแต่ไซส์ M อ่ะ เอ้ย เออไซส์ M ก็ไม่มี มีแต่ไซส์ L อ่ะพี่ มาเวล ใช่ใช่ อันนี้ราคาหลักสิบนะ ลูกค้าใส่ไม่ซีเรียสนะ เอาไปใส่เล่นกันได้ อันนี้แขนยาว แขนยาวผ้าสีแดง แขนยาว แขนยาว แขนจ้ำนะคะ ตัวนี้แขนจ้ำ Star Wars ผ้าขาว ป้ายสีกลมๆ ฮัก ฮัก นี่นะคะตัวนี้ ไซส์ L อก22ไม่มีตำหนิขาวแบบขาวมากขาวจั๊วเลย39มันจะยับหน่อยเพราะว่ามันโดนทับๆกันนะลูกค้า ตัวนี้งานปักนะคะ อก21ไซส์ L ทรงสวย จิ้งจก ตัวนี้39 บาท อก21เออหนูจะไปโลให้พี่นี่หว่า เออใช่ใช่ ลูกค้ามีใครอยากดูตัวไหนบอกได้นะคะ อยากดูตัวไหนบอกได้นะ เดี๋ยวหนูจะไป ถ้าลงแล้วเดี๋ยวหนูจะไปถ่ายงานยก สวัสดี11คนดูค่ะ ตอนนี้มันเหลืองานไม่เยอะแบบไม่เยอะมากขนาดนั้นเลยลูกค้า หนูเอามาโลนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนหน้าผ้านะ39 บาทอ่ะ มันมีไม่เยอะแล้วอ่ะพี่มันจะมีแต่เหลือไซส์เล็กอ่ะ แบบอะไรอย่างงี้ที่แบบว่า มันไม่ค่อยผ่านตาหนูมันก็เลยไม่เอาขึ้นมาให้ลูกค้า ก็มีไทยๆ เฮ้ยมีบาสอ่ะไม่มีบอล นี่ตัวนี้นะคะ พี่เอกสวัสดีครับ ตัวนี้ อก23ไซส์ XL ตัวนี้ก็อก23ใหม่กิฟ39เดี๋ยวหนูรันให้ ไวๆ จะหมดแหละ39 ตัวนี้อกได้22นะคะลายหน้าหลังสีชมพู เสื้อสวยพลอยมอลเทนไหมตัวไหนจ๊ะ ตัวไหน ที่หนูใส่เหรอใช่ ใช่ปะที่หนูใส่เหรอใช่ไหมใช่ตัวที่หนูใส่ไหมที่หมายถึงตัวไหน ใช่ใช่ใช่เบลเดนได้มาจากพี่เนทเลยตัวนี้ ตัวนี้นะคะ39 39 บาท ลายหน้าหลัง อก22หน้าหมดแล้วหนูหมดแล้วแล้วก็มี2ตัวนี้ ตัวนี้ 2X นะ39เฮ้ยหนูขอเปิดสมบัติแป๊บนึง คือสมบัติมันจะได้อะไรอ่ะ อ๋อได้เหรียญเนาะ มันได้เหรียญ ขอบคุณมากค่ะพี่เอกขอบคุณมากครับมีใครอยากดูไซส์ไหนไหมเดี๋ยวหนูก็จะลงแล้ว หนูหิวข้าวอ่ะยังไม่ได้กินข้าวเลย สวัสดี11คนดูนะคะ ได้เหรียญมาส่งของอ๋อ บีเทิลไม่ออกไปแล้วอ่ะพี่ออกไปเมื่อวันก่อน ตอนนี้ไม่มีขาตอนนี้ไม่เหลือเลย ขอโทษด้วยนะคะ มีใครหางานไหนไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวหนูจะลงแล้วนะทุกคน ไม่ต้องกลับมา ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวไว้เจอกันตอนอาจจะตอนเย็นนะคะลูกค้าถ้าไม่ตอนเย็นก็อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้เช้าเพราะว่าหนูไลฟ์ช่วงเช้าและช่วงเย็นไม่ค่อยได้มาไลฟ์แล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
มีฮาแน่นอนนะครับท่านโอจะมาเล่าเรื่องการแก้แค้นของตาเฒ่า